สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาแล้ว 405 405 หน้าหลัง ใครอยากได้ชุดนี้บ้าง <coughs> เบอร์ของใหม่ รถที่เป็นดัมเบรก ต้องใช้ชุดนี้สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาแล้ว ขอไลค์ขอแชร์ให้หน่อย อันนี้เป็นกระบะ ไททัน 18Z หน้าหลังจานเป็น OS จานสำหรับทำเบรกใหญ่เฉพาะ ข้างหน้า ข้างหลัง จานไม่ตกสเปคนะไม่ใช่จานตัดดุม จานหลังเราก็ไม่ใช่จานตัดดุมเป็นจานที่ทำเบรกใหญ่เฉพาะ หมุด ไม่เก็บฝุ่นเยอะ ไม่มีจุดเก็บฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ปั๊มแท้ครับ 18Z คอเยน 18Z สายเราทุกชุดเราจะให้เฮล ขาจะเป็นอลูมิเนียม 7075 ผ้าเบรกเราจะให้เป็นเนคเตอร์โปรสำหรับรถที่เป็นดัมเบรก เราจะจัดเบรกมือให้เป็นชุดนี้ จะเข้าไป แล้ว ก็จะมีขาเข้าไป อย่างนี้ เพราะฉะนั้น เบรกมันไม่ใช่ประดับยนต์ฮะ อันนี้มาแล้ว <coughs> อันนี้เบรกของเราจะมา เรือ ไม่ได้มารถไฟความเร็วสูง ราคาก็เลยจะตึงข้างนอกเขาจะ ราคาเขาจะถูกเพราะว่า บางชุดเขาจะเอามาจาก เขาจะมาด้วยรถไฟความเร็วสูงต้นทุนก็จะถูกแล้วก็ <laughs> แหล่งที่มามันคนละอัน อันนี้ไม่ใช่ 20Z นะฮะ เป็นนิวคาเยน 20Z นี่เป็นนามเรียกขานที่มาจากทางนู้น พอเบรกเราก็จะให้นิกเตอร์โป น้ำมันเบรกถ้าไม่เอเต้ก็ เป็นเฟอร์ราโดครับ ไม่ใช่โบอะไรอย่างนั้นนะ เพราะเบมโบอิตาลีไม่ได้ทำน้ำมันเบรกเอง เบมโบอิตาลีเขาใช้ น้ำมันเบรกเฟอร์ราโดฮะ อันนี้ปั๊มเบรกมือเบรกมือจะเป็นเบรกไฟฟ้าจะเป็น เบลเฟ่ครับเบลเฟ่ อันนี้เป็นของใหม่ฮะแกะกล่อง ไม่ใช่ของเก่าหรือเอาของ เซอร์โวเดิมมาผสม อันนี้จะมาพร้อมเซอร์โวเลย ขาจะเป็นอลูมิเนียม 7075 น้ำหนัก เบา ไม่ต้องห่วง ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ แล้วก็จะมีข้างนอก ก็มีรถมาเช็คหนึ่งคัน แล้วก็ทำมาแล้วไม่สมบูรณ์ไม่สมดุล ไม่เหมาะสมอีกหนึ่งคัน มาเอาออก สวัสดีครับ <laughs> ทิดอ๊อดฮะ <laughs> อันนี้ทำมาแล้วไม่ถูกใจมาเปลี่ยนพาโดลงไป
ลองสั่งด้วยของเวลา
ครับมันเป็นยังไง
วิ่งร้อย
มันไม่สมดุลนะอันนี้ถ้าของเดิมอยู่เอาของเดิมมาใส่ดีกว่า เพราะของเดิมมัน ใหญ่กว่านี้ไอ้นี่เล็กนะ
ได้รู้สึกเลยรู้สึก
ลูกสูบนี่ เล็กกว่าถ้วยน้ำชาไหว้เจ้าอีก
ใหญ่กว่านี้หน่อยเดียวมั้ง
ไหนไม่มีฮะไม่ใช่ใหญ่กว่านี้เล็กกว่า
ไม่รู้สึกของเดิม
ลูกสูบเดิมเหรออันนี้เหรอ
ครับ
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้ ลูกเบลเลยก็ถ้วยกระป๋อง
นี่แหละ ถ้วยน้ำชาไหว้เจ้าไอ้ถ้วยกาแฟ
ครับ
ของเดิมดีกว่า
ผมมี
เอาของเดิมใส่ชุดนี้ใครอยากได้ก็เอาไป <laughs> มันไม่เหมาะสมนะฮะ กับน้ำหนักรถมันไม่เหมาะสมเพราะเบรกมันเล็กด้วยลูกสูบก็เล็ก ไอ้นี่มันรับน้ำหนักรถที่3 ตันแล้วเป็นรถสูง
ครับ
พาโด
พาโดจะใหญ่
ครับ
คล้ายๆฟอร์จูเนอร์จะใหญ่คันใหญ่ๆยังไม่ได้
ใช่ เมื่อกี้ได้ไปลองขับยัง เป็นไงฮะ ฮะ
โคตรมัน
โคตรมัน
ถ้าเอาจางว่าดิ
ไม่เบรกเดิมเบรกเดิม
ถ้าเอาจางว่าแล้วผมจะไส้แตกเลยบอกตรง
เบรกเดิมๆแหมให้ลองขับแค่นั้นเองใครมาลองขับได้นะฮะมีรถให้ลองขับ
ไว้สภาพนี้ใครจะรู้ว่าเดิมๆ
นี่ฮะเดิม แล้วขับแล้วยังไง <laughs> ขับแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ
มันหลุดดีเลย ดีจนต้องบอกว่ามารีเมคให้ผมหน่อย
อ๋อเขา
ผมไม่อยากเอาแล้วควันดำ
<laughs> ไอ้นี่กันเยอะ ถอดออกกันเยอะฮะพวกเบรกที่ทำมาแล้วไม่สมบูรณ์อ่ะ
ถ้าผมซื้อต่อมาป๋าผมซื้อต่อมาแล้วผมมาเจอแบบนี้ไง
ครับ
เพราะไอ้
อ๋อซื้อมือสองมารถ
ใช่ผมซื้อมาแล้วผมมาเจออย่างนี้
ครับ
คือวิ่งเขาวิ่งระยะใกล้ๆอ่ะมันไม่รู้เรื่องไงพอขึ้นร้อยกว่า
คือถ้าอยู่ในเมืองอ่ะพอได้อยู่
โอ้ไม่รู้เรื่องเลย ก็เอาตังค์มาปุ๊บร้อยกว่า
ไปเลย
มันมาเลย
ไปเลย
มันรู้เลยว่าเวลามันเบรกแล้วมันอยู่จริงแต่เวลามันที่เราตกใจนะมันสั่นที่เท้า
ครับ มันไม่เหมาะกับขนาดรถไง
ใช่
นี่แค่ไอ้นี่ ตัวเล็กไม่ใช่เหรอ
ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
นี่ตัวเล็กด้วยนะ
ใช่ครับ
บางคนก็ใส่ไอ้เนี่ยไปใส่กับไอ้ตัวคอมพิวเตอร์นะ
อืม
ผมไม่กล้ารับงานผมบอกตรง
อืม
ถ้าให้จาน355เนี่ย แล้วปั๊มตัวนี้นะ กะของเดิมเนี่ยกะของเดิมนี่ของเดิมดีกว่า เพราะว่ามันออกแบบมา
ใช่
รับน้ำหนักไอ้นี่มันออกแบบมาสวย
ใช่
แล้วผ้าเบรกมันจิ๊ดเดียว
ใช่
ปั๊มมันดูใหญ่แต่ผ้าเบรกจิ๊ดเดียว
ใช่ ผมก็กะว่าเดี๋ยวเก็บหลังก่อน
นะฮะ
เพราะว่าปั๊มเดิมของเดิมยังอยู่นะ คือขอเก็บหลังก่อน
เอาข้างหน้าก็นั่นแหละฮะ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังไป
แต่ถ้าจะเล่นสวยต้องเล่นใหญ่ไปเลยต้องแบบนั้นเลย
อันนั้นแสนกว่า
แสนกว่าฮะแต่ถ้ามันจบกว่าไงด้วยสวยด้วยเท่ด้วยไง
เย็น
มีใครสงสัยใครจะถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่ถามเดี๋ยวผมได้ไปดูงานทำอีกแล้วเดี๋ยวนานไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอา ชุดนี้เป็นนิวคาเยนหน้าหลัง ใส่แรปเตอร์ครับ ฟอร์ดแรปเตอร์ สี ทำใกล้เคียงกับรถ บอกว่าใกล้เคียงคือไม่ได้ถอดฝาถังน้ำมันไว้เทียบสี ถ้าถอดฝาถังน้ำมันเทียบสีก็น่าจะได้อยู่ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงใกล้เคียง เป็นนิวคาเยน จานเป็น DBA หน้าหลัง 405 ข้างในเขาลายเขา ระบายความร้อนได้ดี ข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ลายขาจิงโจ้ อันนี้เป็นจาน OS 18Z ใส่ในรถไททัน อันนี้รถเขาเดิมมาเป็นดัม เมื่อเป็นดัมเราต้องสร้างเบรกมือเข้าไปเบรกมือชุดนี้ฮะ มาจาก part เดียวกันกับ Toyota Fortuner ตัวปัจจุบันเลยครับ ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ขอไลค์ให้ผมนิดขอแชร์ให้ผมหน่อย ครับ ช่วงนี้ยิ่งโดนปิดกั้นอยู่ไม่ค่อย <laughs> แฟนๆไม่ค่อยเห็น แฟนเพจ FC ไม่ค่อยเห็น แชร์กันไปครับแชร์กันไป ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากๆครับจะได้มีคนรู้จักผม ขอบพระคุณครับ จบที่ตัวนี้